ผีแม่ม่าย ตำนานที่เล่าขานกันในหลายพื้นที่ของไทย ว่ากันว่าเธอคือดวงวิญญาณหญิงสาวที่ยังไม่ยอมไปไหน ออกปรากฏตัวในยามค่ำคืน เพื่อพรากชีวิตชายหนุ่มกลับไปอยู่ด้วย ผู้คนเล่าว่าถ้าหมู่บ้านใดเกิดมีชายหนุ่มจากไปติดต่อกันหลายคน ชาวบ้านจะเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีแม่ม่าย เพราะเธอมักจะเลือกเหยื่อเป็นผู้ชายที่ร่างกายแข็งแรงกำลังหนุ่มแน่น บางคืนมีคนบอกว่าเห็นผู้หญิงแต่งชุดขาวยืนเงียบๆอยู่ปลายเตียง ก่อนที่ชายผู้นั้นจะล้มป่วยหรือจากไปโดยไม่มีสาเหตุ เพื่อป้องกันหลายหมู่บ้านมีวิธีเฉพาะ บางแห่งให้ผู้ชายสวมเสื้อสีแดงนอน บางแห่งผูกข้อมือด้วยตะกรุดหรือเครื่องราง และบางที่ถึงขั้นทำหุ่นฟางผู้ชายตั้งไว้หน้าบ้าน เพื่อหลอกผีแม่ม่ายไม่ให้เอาชีวิตคนในบ้านไป แม้จะไม่มีใครพิสูจน์ได้แน่ชัด แต่ความเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายยังคงอยู่ และทำให้หลายหมู่บ้านไม่กล้าเมินเฉยต่อการป้องกัน เพราะไม่ว่าเรื่องจริงหรือไม่ ชื่อของผีแม่ม่ายก็ยังคงทำให้ชายหนุ่มหวาดหวั่นจนถึงทุกวันนี้